ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ เออสี่พันนี่ เวลาอันน้อยนี่ก็เล่นข้างล่างนี่งบไม่เยอะนี่เบ็ดหนาเผื่อเวลาแตกมันจะได้แจกกันแบบนี้ไงเออใส่กันเบรกสองร้อยกันมาเลยนะถ้าเกิดอัตราการชนะเพิ่มนะเออเข้าไป
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับลี่เกี่ยวฮวกช่างแมว สวัสดีกันด้วยสำหรับผู้ชมที่เข้ากันมาเลยหรือว่า เอฟ ซี ของลี่เกี่ยวหัวหัวลี่เกี่ยวฮวกช่างแมววันนี้ก็มาจะมาเล่นเกมค่าย pg Mahjong Ways เออไงงบห้าร้อยบาทดูสิว่าเล่นยังไงนี่ bet ทีละห้าสิบกันมาเลยเพราะตอนนี้ Mahjong Ways กำลังเข้าเลยกับอัตราการชนะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะเออฝากกันด้วยนี่ถ้าเกิดใครสนใจอยากเล่นก็ไปสมัครกันได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยนี่มีกลุ่มไลน์แอดมินแล้วก็กลุ่มโบนัสแล้วก็มีโปรโมชั่นลีลีแจกกันด้วยนี่ น่าสนใจมากเลยนะเออสำหรับสมาชิกใหม่พอเป็นเว็บ pg มาเปิดกันโดยตรงกันเลยทีเดียวมามาลุ้นกัน Mahjong Ways ธรรมดากับเปอร์เซ็นต์เก้า เปอร์เซ็นต์ชนะเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะมารู้กัน มาแล้วยังไงสิบบาทแล้วแม่เอ้ยแม่งเบรกที่ห้าสิบแอดมินก็ชอบแม่งไอ้ทักมาตอนที่กำลังขายกาแฟอยู่เราก็ต้องเลยเข้าห้องน้ำทีหลังเอ้ยแม่งห้องน้ำในตำนานต้องใช้บริการอีกแล้ว มา มานี่วายมาเข้ามามาปั๊บสามแถวสองบาทนี่ ตนตนไว้นะใจเจ้ากำตอกระยำนะฝังจำใจ ใจองหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายลักขีอีกเลย แตกไปลีดูมาปุ๊บก็แตกปั๊บนี่อัตราการชนะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ รีบมาสมัครมาเล่นกันตอนนี้เลยนะเออบอกไว้ก่อนนี้กำลังแตกก็เลยก็ Mahjong Ways ธรรมดานะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้กันอยู่เออฝากกันด้วยนะฝากกดไลค์ subscribe และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลีเกี่ยวหัวคนละนิดของละหน่อย ยังไงนี่ภาษาจีนแถวหนึ่งมาไหมจีนแถวหนึ่งจีนแถวหนึ่งเออนั่นแหละก้าววันมาตามปากพูดเลยโอ้โหวาจาศักดิ์สิทธิ์นี่ นี่เสียงห้องเตะเออ นี่รางวัลกองโตระดับซุปเปอร์มือหนึ่ง มาแม่งเลยเวลามีน้อยลูกค้าก็เข้ากันมาอย่างไม่ขาดสายนี่ชอบแหละกาแฟออร์แกนิกของลีเกี่ยวฮวกเออ มาสัตว์ยาวไปมายังไงลองนี้มาตุ๊บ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 แม่เออน่ะแหละยี่สิบบาทยังไงวายเข้ามาเชื่อมบอกเข้าไปนี่หนึ่งพันบาทวายสองแถวเบี้ยเข้าไปที่สองพันเจ็ดนี่มาที่ยาวไปยาวไปเออโอ้โหที่เขาอยากกันมาแบบไม่ขักสายไม่ยุ่งยง scatter เข้ามาไหม scatter เออ มานี่ เวลาอันน้อยนี่ก็เล่นกันไรนี่งบไม่เยอะนี่เบรกหนาเผื่อเวลาแตกมันจะได้แจกกันแบบนี้ไงเออใส่กันเบรกสองร้อยกันมาเลยนะถ้าเกิดอัตราการชนะเพิ่มนะเออเข้าไปดูกันได้นะสำหรับสมาชิกของนี่ค่าย pg ของเรานะเออในไลน์กลุ่มโบนัสกันเลยเออเดี๋ยวมาเล่นแบบหลี่เกี่ยวฮวกแบบนี้ หลูแตกไปโอ้โหแบบจุกๆสำหรับใครชอบเล่นเกมสล็อตนะเออหรือว่าใครชอบเล่น อาร์ โอ วี ก็มาติดตามหลี่เกี่ยวฮวกกันได้นะทุกวันเวลาสองทุ่มตรง อาร์ โอ วี X สล็อตเป็นยังไงเออเล่นสล็อตยังไง ให้ได้เงินเออเล่น อาร์ โอ วี ยังไงให้ได้เงินเออกูพูดเพียดหมดแล้วเออมาพอหอมปากหอมคอวันนี้ได้กันไปสองหมื่นบาทนี่ต้องไปขายกาแฟต่อแม่เอ้ยชีช้างกำลังปีทำไมแอดมินชอบมาตักกลางเวลานี้อ่าเกมหน้าเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามกันไว้ดีๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ